ลบใครสักคนออกอ่ะเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเออเดี๋ยวหาว่าพี่แบบทำไมลบเพื่อนทิ้งอะไรเงี้ยเออพี่ก็เลยแบบพยายามแบบถ้าเล่นก็เล่นเฉยๆแต่ว่าแบบเดี๋ยวรับเพื่อนนะครับพี่ได้ไคจูอย่างยังไม่มีเลยครับยังไม่มีไคจูเลย ไคจูทำไมต้องทำเสียงนี้ไคจูเอาป้าผมให้หมดไฟเอ้ย มันจะดีเหรอ เอาไปขายดีกว่าถ้าจะเอาให้พี่พี่ โห มันจะมันจะมันจะสองไลฟ์แล้วนะไลฟ์เมื่อวานมีเสียไลฟ์วันนี้มันจะมีเสียอีกอันนี้มันมันมันเกินไปพี่อันนี้พี่เกรงใจจริงพี่เกรงใจจริงก็ขายอิ่มแล้วด้วย ของแท้อันนี้เราเราเอ่อ TikTok มีเขาจะมีตะเสียกันแล้วเหรอครับตอนนี้ตัวค่อนข้างตกเยอะแล้วครับหมายถึงราคาอะไรเงี้ยเหรอเอางี้ เอางี้ ถ้าไหนๆจะถามขนาดนี้แล้ว ขอให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่าขอเล่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือเมื่อกี้พี่จะพี่แค่จะเข้าแอปกงล้อใช่ไหมแม่งขึ้นกงล้อแปดแปดแปดเองว่ากงล้อแปดแปดแปดมันใช่กงล้อเหมือนที่พี่คิดเปล่าวะ เดี๋ยวพี่ตัดจอไปแป๊บนึงนะพี่ไม่เดี๋ยวนะมันปรับซีนได้ปะ เอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแถบมันไม่น่าเอ้ยแถบมันน่าเกลียดไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาเพิ่งเห็นแถบเพิ่งเห็นแถบไม่เอาไม่เอาใช่เอางี้เอางี้แล้วกันเมื่อกี้ถือว่าไม่เอาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ก่อน เช็คปกดียังทำไมอะปกปกปกเกิดอะไรขึ้น มันได้เอาอะดิ อย่างนี้มันอย่างนี้ถ้าพี่ถ้าพี่เอานี่พี่จะน่าเกลียด <laughs> อย่างนี้พี่เอาพี่จะน่าเกลียดไหมอะตัวจะให้อัพฟูเอนะเอ้ย ผมไม่ผมไม่มีปัญหาถ้าให้ไคจูไปเดี๋ยวผมเอา อาร์ อาร์ ให้สุ่มเล่นสักสองพัน <laughs> What the fuck is this bro พี่เก่งข้ามวันจริงเราบารมีคนดู ถ้าไม่มีคนดูเราจะไม่มีวันนี้ลองคิดสภาพถ้าไม่มีคนดูเราก็จะไม่มีซองจินอูเราไม่มีซองจินอูเราก็จะไม่มีเพชรเราไม่มีเพชรเราก็จะไม่มีอะไรเลย เสียงเมื่อกี้จริงๆมันไม่มีเสียงถูกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้พี่ดูเสียงเอาเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงได้ป่ะขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลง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 พอท่อนี้ก่อนนะ โอ้ย อะไรวะแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่มันมันเป็นความรู้สึกนี้อีกแล้ววะความรู้สึกแม่งเหมือนเมื่อวานเลยตอนเมื่อวานใช่ไหมมันเนี่ย feel นี่เลยตอนที่อัลฟาเขากำลังจะแบบให้ gem มาล้านหนึ่งให้ให้ซองจินอูมาเงี้ยแล้วแม่งเกิดอาการนี่อีกแล้ว feel แบบนั่งเหม่อนั่งมองเมฆเงี้ยก็แบบ เออ เนาะ <laughs> ไม่เป็นอย่างนี้อีกแล้วอะ เข้าวีผมมาเข้าวีผมมาคือยังไงอะมันหมายถึงว่า trade เหรอเข้าเข้า trade เหรอหรือว่า ราคาบึ้มบั้มรัมเบ้เลยทีนี้ นะอ้อ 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 เชี่ย what what is this อ่ะครับ วันนี้เก้าสิงหา วันนี้ขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อย่างพ่อค้าอีกคนนึง มาอีกแล้ววันนี้ โอ้โห ตายตาย ขายขาย <laughs> เฮ้ย ขาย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 เลยขายเลย <laughs> หยอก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 ขอเก็บไว้เล่นกันแล้วกัน ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเอารีโลไปให้ อุ้ย โอ้โห ขอบคุณมากครับ แต่คนดวงมันจะดี เข้าใจปะคนดวงมันจะดี แค่สองร้อยที่มีมันก็ออก Almighty แอบแค่คำยังคล้องใช่ปะแค่คำยังคล้องจอง ได้เอาไหมเอาคืนด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮียทำไมมันมันรู้สึกหายใจแบบแรงขึ้นวะ มันหายใจแรงขึ้นอ่ะ เฮ้ยผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ววะ Almighty มันมีจริงๆปะวะเอ้ยใช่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 ผมลืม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  คือเขาบอกว่าเวลาเราจะไปสุ่ม trade อะให้ไปสุ่มเซิร์ฟอินเดียมันจะดีเขาว่ามางั้นผมไม่เชื่อหรอกมันเป็นไปไม่ได้ มันสายมูไป มันมันจะออกอะแต่ขอลองกันได้ปะล่ะกูเข้าไม่ได้กูไม่เข้าแม่งเลย การกดติดตามสำหรับ พอกูจะสุ่มไม่ให้กูสุ่มไม่เซิร์ฟอินเดียยังมึงสุ่มมาสิงคโปร์มึงสุ่มกูมาอีกทำไมไม่ชกแม่งโกเมน อามานาย
誰も憎んじゃいない。俺は今、お前のために怒ってない。
เออคือตัวจะเหลวแบบเงี้ยเออ What the fuck am I doing with my life? This game so salty bro. เฮียกูน้ำลายจะยืดอ้าววู้ฮู้วู้ฮู้เกมเฮียอะไรเกินชิบหายโอ้โหเราเราใส่อะไรเงี้ยเราใส่อะไรเงี้ยเรานี่เฮ้ยเทอะจ้าบไปเลยวะเมื่อคู่นี่พี่เท่หรือไม่ อ๋อใครจูซื้อหรือสุ่มได้ครับพี่ผมยังสุ่มไม่ได้เลยครับ อันนี้มีคนให้มาพอดี พูดถึงคนให้พอดี รบกวนขอบคุณอีกครั้งขอบคุณ เอ็น ที ยู นะครับสำหรับสปอนเซอร์ภายในวันนี้นะครับ ก็พอดีว่าเขาเป็นพ่อค้าที่เขาเอื้อมละอากับไอเกมนี่ส้นตีนนี่เต็มเต็มทีแล้วนะครับ แต่ว่าเออเขาเห็นว่าพี่เล่นเขาก็เลยรู้สึกว่ามาอยู่ในมือพี่มันน่าพี่ก็จะอุ้มชูให้มันเป็นตัว เอส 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 อย่างที่มันควรจะเป็นให้ได้ แล้วก็พี่ก็จะพยายามเต็มที่จนกว่าพี่จะได้ Almighty กับมันนะครับนะพี่อย่างนี้เลย แต่แน่แน่แน่แต่แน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 ่อย่างนี้เลย เดี๋ยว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 ผมไปเข้า วี ไอ พี อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวให้ให้คนตามมา มันน่าตามได้มันน่าจะตามได้มันน่าจะตามได้แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอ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  trade reroll แป๊บนึงขอ trade reroll กันเฮีย ขอบคุณอีกทีนะขอบคุณคือคือพี่พี่นับว่ามันเป็นการ donate หมดเลยนะเว้ยแบบใครที่ให้ของในเกมหรืออะไรอะ อุ้ย ใช้ ใช้วีต้องมีลิงก์ไม่ก็เพื่อนถึงตามได้
Nice.
พอพอจะรับทีไรใจมันโหว่งทุกทีเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณน้องอัลฟาอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับเทรด สองพันห้าร้อย อันแม่งไม่ใช่น้อยๆเลยแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกัน ถามว่าสิ่งต่อไปที่ควรจะทำคืออะไร ใช่ครับเอารีโลไปขายทุย อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยบูอายได้เยอะแล้วบูอายเก็บไว้ขึ้นตอนออมไมตี้ แล้วก็บูอายดีกว่าเท่ เชี่ยมันไม่สุดอะมันไม่สุดอะมันไม่สุดอะน้องมันไม่สุดอะ มันไม่สุดอะมันไม่สุดอะ ไอ้เหี้ย มันเพอคือตอนแรกภาพมันชัดมากเลยนะเว้ยอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ อะไรนะมันถ้าเป็นในโปเกมอนมันต้องพูดว่าอะไรวะไวท์ฮอปะ เอามาทำเนี่ยเนี่ยโดน damage มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ธรรมดาไม่ต้องตื่นเต้นอ่ะจีจ้าจีจ้ากันใหญ่จีจ้ากันใหญ่ ไม่ต้องตื่นเต้น มันเป็นเรื่องธรรมดาไอ้พวกตัว damage อ่ะมันชอบใส่กันอยู่แล้วเชียเริ่มกุมขมับแล้ววะ เชียที่หมุนหมุนไปนี่ก็เกือบสามร้อยสี่ร้อยแล้วนะเนี่ย Oh, bro bro what the fuck bro โว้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 ฉันกำลังจะเริ่มเป็นบ้าแล้วชักกี้ยูฮู ไอ้เหี้ยมันท้อนะเว้ย คืออะไรแบบนี้แม่งแบบ เหมือนมัน down the drain อะเขาเรียกว่าอะไรว่าแบบไอ้เหี้ยเหมือนทิ้งน้ำอะ ไอ้พวกแบบ precision bull's eye อะไรเงี้ย มึงเก็บหรือ requiem อะมึงเก็บไว้เก็บเก็บไว้เลยเก็บเก็บไปเลยมึงเอาไว้ขึ้น double trade ตอนขึ้นกับ Almighty พอขอแค่นั้นแหละ หรือมันจะต้องลองไปเซิร์ฟอินเดีย กลัวพี่ไม่มีเหมือนคนอื่นไงเลยให้ห้าพันเดี๋ยวก็ออกตอนสุ่มลูน่าหมดไปแปดพันก็ท้อเหมือนกันครับกินน้ำยาเพิ่มโชค ถึงมันไม่เกี่ยว แต่เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเขาเรียกว่าห้ามลอกเลียนแบบ เออเราเราอยู่เซิร์ฟอินเดียแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ นะนะโมเออต้องพิมพ์ด้วยเหรอพูดแทนได้ไหมนะโมนะโมนะโม จากที่คนดูเห็นนะครับก่อนหน้านี้ เสี่ยอัลฟาเขาเอามาให้เราเป็นหลักพันนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึงหลักพันแล้วสองพันจะไม่ได้จริงเหรอ นั่นแหละครับดวงของผมบอกแล้วถ้าไม่มีถ้าไม่มีแบบบุญ อุ้มชูจากคนดูอะ ไม่มีทางหรอกมันไม่ได้ playtime สิบสี่วันอะได้เลคเวียมมาสองรอบคืออีของวันนี้กับกับของ ของวันนี้กับของตอนนู้นเลยที่ได้ของไอ้นั่นอะ Bro give me a fucking almighty bro almighty ไม่ได้แล้ววะมันอาจจะเป็นเรื่องของการยืน เราเราเราต้องเราต้องนี่ละเราต้องเปลี่ยนเป็นยืนละ
เฮ้ย
หรือเราควรเอาศูนย์หรือเราควรศูนย์จุดสองวะ ไม่ไม่ไม่มันล่อซื้อเรา มันรู้มันมันเนี่ยบอกเอ้ยนี่เอาอันนี้ไปแทนดีกว่าไหมมันเอามันให้เราสามรอบแล้วแสดงว่าไม่ใช่แล้วอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ โหอันนี้ไม่ไม่แย่เลยนะ ให้เกมมันดูดไป ดูดไปเลย มาเอาไปเลยเทรด เดี๋ยวกูเอาสองร้อยรีโลที่กูฟาร์มทั้งวันมาสู้ใหม่มึงเจอกู มึงเจอกู Anime Defender
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
วันนี้ฝากไว้ก่อน คือถ้าตอนเนี้ย พี่แบบนิ่งๆไปอ่ะแม่งไม่ใช่อะไรนะเว้ย หนึ่งคือกูเสียดายเทรดแต่คือมันก็โอเคก็คือน้องเขาก็ donate มาให้แหละ แต่ อีกใจหนึ่งเราก็เสียดายแทนน้องไงแบบเท่าไหร่หกพันห้า มึงจะไม่ออกให้กูเลยเหรอมันเกินไปอ่ะมันเกินไปอ่ะ เฮ้ยอะไรขนาดนั้นอ่ะดื้อไงเลคุยไม่เอาไงอยากได้ almighty เหรอ คำศพกูไปก่อนเว้ยอีกสักห้าพันเทรดมึงค่อยไป